สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่โกดังสามรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะจะมาเอาใจสาวก Honda นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เพชรยนต์นะคะ ขายที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้นะคะจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดยอดได้เต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้ Honda นะคะ กระจังหน้าด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบรังผึ้งนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ คุณลูกค้าจะมีไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจก ตัวถังข้างรถมาให้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็กระจกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของมือจับก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าสีสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ พิงบอกได้เลยว่าติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์นะคะ ขายอยู่ที่ราคา สี่แส สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ พร้อมๆกันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีพวงมาลัยเล็กๆให้อยู่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยมากอย่าง อย่างที่พิงค์บอกเลยนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะคะ คุณลูกค้าน้ำมันครึ่งถังไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในของเขานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นออกเป็นคอนโซลด้านหน้าสีดำแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากเลยนะคะ คุณลูกค้าเก็บรายละเอียดนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ยังแบบใช้งานได้เลยนะคะ คุณลูกค้าภายในของเขานะคะ คุณลูกค้าไม่มีฝุ่นอะไรเลยนะคะ ดูแบบสวยๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตัดแต่งตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงกลางนะคะเขามีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับ เขาเรียกว่า Honda นะคะ คุณลูกค้าคนที่รัก Honda น่ะเขาแบบบุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่า ออปชันของเขาครบเครื่องอยู่แล้วนะคะ คือลูกเล่นอะไรของเขาน่าเล่นมากๆเลยนะคะสำหรับตัวพิงเองก็ชอบในส่วนของรถ Honda เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าคือการใช้งานนะคะ หรือออปชันอะไรอ่ะของเขาก็น่าเล่นเช่นเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าลูกค้าสังเกตได้เลยว่าคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นออกสวยๆออกสีดำๆดุๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า วิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ เปิดเสียงดังฟังชัด แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เครื่องนิ่งไปเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะนะคะก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า แต่เบาะนี่ก็คือพิงค์บอกเลยว่าบอกได้เลยว่านั่งนี่คือเย็นสบายมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านี่ไฟติดทุกดวงเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของนี่เลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามา เปิดที่เก็บสัมภาระให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องแน่นอนนะคะ จะมีการทำความสะอาดตรงนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่สีการยางเขาเรียกการก้านมะพร้าวนะคะ คุณลูกค้าซีลก้านมะพร้าวนี่ นี่เลยใหม่ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามีริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีนะคะ ยางก็เป็นยางเดิมๆเลย ก็มีจะมีการทำความสะอาดในส่วนของตัวรถให้อีกนะคะ ในส่วนของน็อตก็น็อตนี่เดิมๆเลยนะคะ ไม่ขยับไม่ขยื่นนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะ นี่เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ขยับไม่ขยื่นนะคะ รอยทุกตัวทุกจุดรอยเม็ดอาร์ตทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้ารับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ทะเบียนนี้เลยนะคะหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ สวยมากนะคะทะเบียนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยค่ะ สัมภาระกันเรียบร้อยแล้วไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีทุกจุดนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ยังไม่ได้จับปรับสภาพนะคะ แต่ว่ายังไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้ารับประกันแน่นอนนะคะ รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ การันตีจากบริษัทอีก สามสิบ วันนะคะ หลังจากวันที่รับรถไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ คุณลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วก็เพชรยนต์นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซนนอกสถานที่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าของเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ ไฟแนนซ์กันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันแน่นอนนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของรถเข้าใหม่นะคะ ส่วนของรถโกดังสามนี่เองนะคะ มีให้เลือกเยอะๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังว่างนะคะยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เเจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ คุณลูกค้าวันนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีกนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ